สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะนะครับมาประกาศนะครับรับซื้อเหรียญที่อยู่ในคลิปนี้นะครับ2เหรียญด้วยกันนะครับให้ราคาคู่ละ 4,000 บาทนะครับเนื่องจากว่านะครับมีหลายท่านนั้นก็ นะครับได้มีการนะครับสอบถามหรือว่าโพสต์มานะครับว่า2เหรียญนี้ที่เราเคยประกาศรับซื้อนั้นนะครับบอกว่ามีจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับท่านตั้งใจฟังให้ดีนะครับคู่นี้มีมูลค่า 4,000 บาทสำหรับเหรียญที่ผ่านงานใช้แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ผ่านงานใช้ให้ราคามากกว่า 4,000 แน่นอนนะครับโดยที่คุณนั้นไม่ต้องทำใบรับรองใดๆนะครับก่อนอื่นขอแนะนำนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามช่อง Siam Channel ไว้ด้วยละกันแล้วท่านจะได้เห็นนะครับเหรียญที่มีราคาจริงๆหรือธนบัตรที่มีราคาซื้อขายได้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับกดติดตามช่องไว้และคุณจะไม่ผิดหวังครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลนะครับสำหรับ2เหรียญนี้นะครับที่เรา จะรับซื้อกับเพื่อนๆนักสะสมนะครับหลายท่านนั้นบอกว่ามีจำนวนมากมีจริงหรือเปล่าตั้งใจฟังนะครับในส่วนของเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับเป็นเหรียญเรียกว่านะครับเหรียญ1บาทตราแผ่นดินครับ แล้วนะครับมีข้อความกำกับอยู่นะครับถ้าเหรียญของคุณเป็นเหมือนเหรียญนี้นะครับเราซื้อแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวลใจนะครับดูข้อมูลของเหรียญครับหนึ่งด้านนี้นะครับมีข้อความว่ารัฐบาลไทยนะครับพ.ศ. 2505 อยู่ตรงกลางนั้นเป็นตราแผ่นดินนะครับแล้วก็ด้านล่างบอกราคาก็คือ1บาท เหรียญของคุณด้านนี้เป็นแบบนี้ไหมครับเป็นใช่ไหมครับงั้นเรามาดูด้านที่2นะครับว่าถ้าเหรียญของคุณเป็นแบบนี้มีราคาแน่นอนครับมาดูในส่วนของด้านที่2นะครับเราจะให้ท่านดูนะครับคือเหรียญของคุณ เป็นแบบนี้ไหมนะครับในส่วนของด้านที่2ก็คือมีตราแผ่นดินมีข้อความเหมือนกันเลยรัฐบาลไทยพ.ศ. 2505 นะครับในส่วนของเหรียญนะครับนะฮะเหรียญนี้ที่เรารับซื้อนะครับทุกท่านครับจะมีตราแผ่นดินอยู่2ด้านด้วยกัน นะครับแบบนี้นะครับนี่นะฮะ แบบนี้นะครับทุกคนครับในส่วนของตราแผ่นดินมีอยู่2ด้านแบบนี้นะครับเรารับซื้อให้เลยนะครับนะฮะที่แน่ๆมีแน่นอนนะครับหลักพันถึง 2,000 นะฮะสภาพผ่านงานใช้แบบนี้นะครับถ้าไม่ผ่านงานใช้ได้ราคามากกว่า 2,000 อย่างแน่นอนนะครับนี่คือข้อมูลที่1นะครับที่เรานะครับหยิบยกมาฝากเพื่อนๆนักสะสมนะครับที่บอกว่ามีเยอะมีเยอะนะครับถ้ามีแบบนี้เยอะๆท่านรวยแน่ๆงานนี้นะครับมาต่อที่เหรียญที่2นะครับที่เราจะพูดคุยกันนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งนะฮะเหรียญนี้นะครับเรียกว่า เหรียญ ตราแผ่นดินเหมือนกันนะครับเพราะว่านะครับอยู่ตรงนี้นะครับจะมีข้อความว่านะครับรัฐบาลไทยนะครับ50สตางค์พ.ศ. 2500นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับพ.ศ. 2500 นั้นก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เพื่อนๆนั้นบอกว่ามีจำนวนมากเช่นกัน ชื่อจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับที่ท่านนะอาจจะไปดูมาได้หลายที่ผมเห็นโพสต์อยู่หลายๆที่เลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ50สตางค์นะครับพ.ศ. 2500 นั้นต้องบอกว่ามีจำนวนมากนะครับนะฮะมีผลิตออกมาหลายล้านเลยทีเดียวเพื่อนๆครับไม่แปลกที่ท่านมีเยอะครับแต่ข้อมูลของเหรียญนี้ถ้าคุณมีคุณขายได้แน่นอนครับมาดูข้อมูลครับสำหรับเหรียญนี้นะครับที่มีราคานะครับถ้าเกิดว่าด้านนี้ของคุณนะครับเป็นตราแผ่นดินอยู่แล้วนะครับและมีข้อความที่เขียนไว้อยู่แล้วคือรัฐบาลไทย50สตางค์มีอยู่แล้วด้านล่าง 2,500 มีอยู่แล้วนะครับให้คุณพลิกเหรียญของคุณดูอีกด้านหนึ่งนะครับดูนะครับพลิกกลับมานี่ฮะ ถ้าเหรียญของคุณนะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญคุณนะครับก็จะมีในส่วนของตราแผ่นดินนะครับแล้วก็มีข้อความว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. 2505 50 สตางค์ทั้ง2ด้านแบบนี้นะครับนี่ฮะ ถ้าคุณมี2ด้านแบบนี้นะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับและ2เหรียญนี้นะครับเป็นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนี่ฮะเป็นเหรียญหายากนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีมิจฉาชีพนะครับได้ทำการก๊อปหน้าปกหรือว่าก๊อปคลิปนะครับของได้หลายช่องนะฮะไม่ใช่แค่ Siam Channel นะครับช่องที่ซื้อจริงต่างๆเนี่ยจะโดนก๊อปไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นท่านอยากได้ข้อมูลที่ดีและได้ดูเหรียญหายากและมีราคาจริงๆในตลาดนักสะสมฝากกดติดตาม Siam Channel ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครพบเจอ2เหรียญนี้ท่านสามารถแอดไลน์ ID ที่โชว์อยู่บนหน้าจอครับ นี่คือไลน์ ID ของ Siam Channel นะครับติดต่อค้าขายได้เลยไม่ต้องทำใบรับรองแอดมาขอให้คุณมีในสิ่งที่เราประกาศรับซื้อนะครับท่านก็นะครับจะได้รับตังค์อย่างแน่นอนนะครับเพราะ Siam Channel นั้นซื้อจริงประเมินฟรีนะครับที่นี่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อนครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ